เครื่องผ่านะครับใบมีดเดี่ยว4หัวนะครับผม ทำงานแบบไฟฟ้านะครับรับมีดออโต้ได้นะครับ รับมีดหน่วงเวลาได้สามารถรับมีดได้ตอนผ่านะครับทำงานอยู่ก็สามารถรับมีดได้นะครับให้มีดคมได้นะครับผมมีระบบรับมีด manual แล้วก็ออโต้นะฮะ สามารถรับได้เร่ง speed ความเร็วได้นะครับผม เครื่องผ่าตัวนี้ มี10เพลานะครับ สามารถผ่าชิ้นงานเล็กๆได้2ครับ4 6 8 10เพลานะครับสามารถผ่าชิ้นงานเล็กๆได้นะฮะจะไม่เบี้ยวนะครับผม มีเสื้อมีดอยู่4หัวนะครับ1 2 3 4ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้านะครับผม กดนะ ซ้ายขวาไฟฟ้านะกดขยับมา เลื่อนแบบไฟฟ้านะครับกดซ้ายกดขวา ซ้ายขวาเลื่อนแบบไฟฟ้านะครับผมทุกตัวทำงานเหมือนกันนะ4ตัวซ้ายขวาแบบไฟฟ้าได้หมดครับ มีล้อให้2 4 6 8 10 12คู่นะครับผม ก็8ตัวฮะมีทำลายรอนครับทำลายรอน1 2 3 4 5 6นะครับผมแล้วก็มีทับเส้นอีก6คู่นะครับผม สามารถผ่ากล่องออกมาพร้อมกันทีเดียวทับสูงได้3แผ่นฮะ3กล่องนะครับผม นี่ระบบรับมีดนะฮะเป็นรับมีดแบบไฟฟ้าได้นะครับผม เวลาเราผ่างานอยู่ถ้ามีดไม่คมใบไหนแล้วก็สามารถเลือกรับได้แต่ละใบนะครับรับได้เลยเป็นแมนนวลก็ได้หรือว่าเป็นตั้งออโต้ตั้งเวลารับมีดได้นะครับผม ระบบไฟฟ้านะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งครับลูกค้าสนใจทักมาได้ครับผม บริษัท MB คาร์ตันครับ